เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon mania legends นะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่ของเกมมานะครับผมเป็นกิจกรรมมังกรโบราณนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากนะครับผมนี่ครับผม กดเข้าไปดูเลย มันก็จะมี 2 หัวข้อก็คือเกมกระดานมังกรแล้วก็หีบโบราณนะครับผม ซึ่งทั้งสองอย่างก็จะได้มังกรธาตุใหม่มานะครับผมเป็นธาตุโบราณนะ
ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าเก็บมังกรครบเนี่ยก็จะได้คอลเลคชันมังกรโบราณแล้วก็ได้มังกรโพคลาวนะครับผมเป็นมังกรไฟนะครับผมค่อนข้างเท่มากเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็จะให้มาดูนะครับผมว่าจะเก็บมังกรแต่ละตัวยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปดูที่กระดานมังกรนะครับผมนี่ครับมังกรวาคอบนะครับผมเป็นธาตุโบราณนะครับผม ซึ่งผมก็จะได้มังกรทั้งสองตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นมังกรแมวสฟิงค์นะครับผม ซึ่งเกมกระดานเนี่ยอันนี้ก็คือทอยลูกเต๋านะครับผมก็ต้องทำภารกิจให้ครบนะครับผมก็คือเนี่ยเก็บเหรียญเก็บอาหารผสมพันธุ์ให้อาหารมังกรต่อสู้แล้วก็จับสัตว์ประหลาดนะครับผม มันก็จะมีให้ทำในแต่ละรอบนะครับผม แต่ละวันนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บได้ 6,755 นะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะครับผม นี่นะฮะถ้าเกิดว่าเดินได้แต่ละช่องเนี่ยเราก็จะได้กุญแจมานะครับผมซึ่งกุญแจเนี่ย สามารถเปิดหีบได้นะครับผมเมื่อเก็บครบ3อันนะแต่ละหีบก็จะมีของที่แตกต่างกันนะครับผม หีบที่1ก็จะเป็นหีบฟ้านะครับผมจะได้เหรียญนะส่วนหีบที่2ก็เป็นหีบทองนะครับผมก็จะได้เป็นเขาเงินนะเอาไว้แลกของร้านค้านะครับผมเดี๋ยวจะไปดูว่าแลกของอะไรได้นะส่วนหีบสุดท้ายก็จะเป็น หีบม่วงแล้วกันนะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วนมังกรนะ คือมันก็จะ drop 1ถึง500นะครับผมถ้าใครดวงดีก็ได้500เลยนะส่วนถ้าใครดวงเกลือก็ได้1นะครับผมมันก็จะ drop แล้วก็ได้ไอ้พวกของจิปาถะนะครับผม ส่วนก็จะมีข้อเสนอแลกเปลี่ยนนะครับผมตรงขวามือนะสำหรับคนดวงเกลือนะก็จะ ถ้าเกิดเก็บครบตามจำนวนเนี่ยก็ที่กำหนดก็จะเอามาแลกได้นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็กดทอยเต่าเลยนะครับผมกิจกรรมนี้มันค่อนข้างเขาเรียกอะไรเยอะนะครับผมมีอะไรให้เยอะเลยนะ สายฟรีผมบอกเลยนะว่าอยู่ได้นะครับผมเกมนี้ นี่ครับผมเราไม่ถูกใจหน้าไหนเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนทอยใหม่นะครับผมนี่ฮะก็กดเปลี่ยนสูงใหม่ไปเรื่อยๆนะ นี่ไงเราก็ได้กุญแจที่เราต้องการแล้วครับผม ถ้าได้กุญแจครบก็เปิดหีบได้นะอย่างที่บอกนี่ครับได้1หีบแล้ว เดี๋ยวเราจะทอยไปเรื่อยๆจนถึงเขาเรียกว่าอะไร เส้นชัยนะผมหรือว่าจุดเริ่มต้นนะแล้วเราก็จะไปใช้ข้อเสนอแลกเปลี่ยนนะครับผม
Few minutes later.
ตอนนี้ก็เหลืออีก2ช่องนะครับผมเดี๋ยวจะทอยให้มันได้เขาเรียกอะไร ไปถึงเส้นชัยนะครับผมเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะให้ได้เลข2นะครับผม จะได้ไหมเนี่ยชาตินี้ นี่ครับได้แล้วผมปึ๊บปึ๊บนี่ครับกุญแจสีม่วง โอ้โหได้ห้าเอ้ยได้5เศษตอนนี้เราขาดมังกรอีก5เศษนะผม โหได้แค่เศษเดียวขาดอีกนิดนึงครับเราใช้ข้อเสนอแลกเปลี่ยนเลยนะผม เนี่ยครับตอนนี้มันได้แค่3,000นะเราก็จะแลก3,000เนี่ยนะครับผม ปึ๊บ เปิดหีบครับผม ปึ๊บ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 นี่ครับได้6เศษนะ ได้ของ เขาเงินอีก12แล้วก็เหรียญอีก210นะผมเหรียญนี้ไม่ได้ใช้แล้วแหละเพราะว่าเราได้มังกรครบแล้วนะ แล้วก็ได้ปัญหา2เด้งนะผมก็คือเต่าหน้าคู่นะหน้าเหมือนกันไม่ใช่หน้าคู่ แล้วก็นี่ครับรับมังกรสฟิงค์นะผม พร้อมกันอีกตัวเลย เราก็จะชนะทันทีเลยนะผมเพราะว่าเราขี้เกียจเล่นนะ มังกรอันนี้มันคุยกันนะ โอ้มังกรโอ้คุยกันทำไมอ่ะตายซะนี่ครับผมแมวสฟิงค์นะเอ้ยมังกรแมวสฟิงค์ มังกรอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็จบครบแล้วนะผมสำหรับกระดานมังกรนะ มันก็มีแค่มังกร2ตัวที่เราจะได้นะผมก็หมดแล้วนะต่อไปก็จะเป็นหีบโบราณนะผมนี่ฮะกิจกรรมที่2นะครับผมสำหรับ กิจกรรมรอบนี้นะ ซึ่งหีบโบราณเนี่ยก็มีชิ้นส่วนมังกรเพื่อรับมังกรฟรีเหมือนกันนะผมสามารถรับมังกรฟรีได้จาก หีบด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปดูของในหีบให้ดูกันนะผมเดี๋ยวนะ กดตรงไหนเอ่ยดูของในหีบ แป๊บนึงนะครับ นี่ไงนี่ครับมังกร3ตัวนะผม แต่ละตัวหน้าตาก็นั่นแหละครับ แต่ว่าเราเน้นสะสมนะผมเปิดไปครับผมเปิดไป10รอบเรามีอีก20ตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ชิ้นส่วนมังกรแล้วครับผม แล้วก็เหรียญอันนี้เหรียญก็แลกมังกรเหมือนกันนะ มีแต่คุ้มคุ้มนะครับผม นี่ฮะเราเก็บเศษได้ครบ1ตัวแล้ว2ตัวแล้วนะผม อีกตัวหนึ่งผมมีอยู่แล้วนะ นี่ครับผมได้รับมังกรจัดจ้านนะโอ้โห มังกรใส่เสื้อผ้า งงแตกเลยเนี่ยเดี๋ยวสุ่มอีก10รอบนะ ไปจังหวะนี้ เราก็ต้องภาวนาให้ได้เขาเรียกอะไรเหรียญแลกมังกรเยอะๆนะ เพราะว่าเราจะไปแลกมังกรสุดเท่นะผมเนี่ยได้มา7 3แล้วก็1หมดเลย โอเคประมาณนี้นะ ส่วนวิธีหาตั๋วก็ทั่วไปแล้วผมกดมาในร้านค้าก็จะมีอะไรเขาเรียกอะไรเติมเป็นแพ็คนะผมเนี่ยได้30ตั๋ว ก็แพงอยู่นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะไร้สาระแล้วก็มีจากการใช้เพชรซื้อนะนี่ครับผมเขาเงินที่เราเปิดจากหีบทองได้นะสามารถนำมาแลกมังกรได้นะผม แต่ดูถ้าน่าจะไม่ได้นะเพราะว่ามันใช้เยอะมากนะทั้ง2ตัวรวมกันก็800อ่ะ ตอนนี้มีแค่28อ่ะแต่ว่ามันมีให้แลก เขาเรียกอะไรตั๋วสุ่มนะผม อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยของก็มีเยอะนะนี่ไงตั๋วสุ่มแต่ผมแลกไปแล้วนะ มันได้2อันนะก็เป็น10ตัวนะผม ต่อไปทีเด็ดนะผม จะเป็น ทีเด็ดไฮไลท์ของกิจกรรมนี้นะก็จะเป็นมังกรที่เอาชิ้นส่วนไปแลกนะผมดูดิฮะโคตรเท่เท่จังวะ เท่เกินเนี่ยดูดิเนี่ยผมจะเอาตัวนี้นะผม เท่จัดอะ ขาดอีกเยอะอะมันใช้เยอะมากนะ สายฟรีอยู่ได้นะผมแต่อยู่ยากนะเกมนี้ ดูดิฮะโคตรเท่มังกรอะไรเนี่ยโฮมูอุสเท่จัด อ๋อแล้วมันมีอันนี้ วิธีรับ เขาเรียกอะไร วิธีรับตั๋วอีกที่หนึ่งนะผมอันนี้ก็เป็น Battle Pass สำหรับแลกของนะ น่าจะใช่นะผม มันมีอีกที่หนึ่งนะก็คือเป็น dungeon นะผมเนี่ยฮะ ถ้าเรา สามารถเปิดหีบได้เนี่ยเราก็สามารถได้รับตั๋วนะผมเนี่ยแต่ละหีบก็มีตั๋วแน่นอนอะแต่มันจะสุ่มเอานะ5ตั๋ว2ตั๋ว10ตั๋ว20ตั๋วนะผม เนี่ยดูแต่ละหีบนะผมเนี่ยเดินไปปุ๊บ5ตั๋วนะนี่ไงได้มาแล้ว เราก็เดินไปเรื่อยนะผม เดินไปเอาหมดแล้วก็รอรอบหน้านะประมาณนี้นะผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะฟักไข่มังกรที่เราได้มา2ตัวนะผมก็จะเป็น แมวสฟิงค์แล้วก็วาคอบนะเดี๋ยวเราจะฟักวาคอบก่อนนะผมเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรตำแหน่งโบราณนะ เนี่ยโคตรเท่นะครับผม นะครับผมอีกแล้วอะไรจะครับผมนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวเราตอนนี้มังกรผมมันฟักเยอะนะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ฟักแล้วละกันนะผม ชึบชึบชึบมาแล้วครับผมมังกรวาคอบนะโอ้โหเร็วปานสายฟ้าแลบนะครับผม เนี่ยครับไข่ก็ประมาณนี้นะผมพร้อมฟักแล้วกดฟักไปเลยปุ๊บ นี่ครับผมโอ้โคตรเท่ โคตรน่ารักตัวนิดเดียว มีปีกนิดหน่อยด้วยวางไปเลยครับผมถ้ำมังกรโบราณนะ เนี่ยครับปลด achievement เลยครับผมจังหวะนี้ เขาเรียกอะไรไม่ใช่ achievement นี่ collection เดี๋ยวจะไปให้อาหารน้องวาคอบกันนะผม นี่ครับ ดูดิมันกระโดดได้ไหมมีปีกบินได้ไหมเอาบินดิ บินไม่ขึ้นนะผมสงสัยตัวหนักเกินนะ เดี๋ยวเราให้จนเวล4นะผม นี่ครับผมในที่สุดมังกรตัวนี้ก็เป็นของเรานะ โหดนะผมน่าจะเป็นธาตุที่โหดมากนะ ก็แนะนำให้ปั้นนะครับผม เดี๋ยวเราให้อาหารไปเรื่อยๆนะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปฟักมังกรแมวต่อนะผมรวดเร็วเลยนะคลิปนี้
Few minutes later.
มาผมมังกรตัวที่2นะก็จะเป็น แมวสฟิงค์นะครับผมเนี่ย ฟักแล้วเราก็จะใช้ข้ามไข่ทั้งหมดนะรูปร่างไข่ก็จะประมาณนี้นะครับผมมีหูด้วย นี่นะ ฟักไปเลยครับ แมวสฟิงค์มังกรแมวสฟิงค์ มังกรอะไรวะเนี่ย วางไปแล้วผมจังหวะนี้ จังหวะไหนไม่รู้นะ ปลดล็อกคอลเลคชัน1ครับผม ผมน่าจะไม่ได้นะยากเกินนะ สายฟรีอยู่ยากนะ โอ้โหดูแมวดินี่แมวเหรอเนี่ย ตาปูดมาเชีย โอ้โห แต่พูดถึง ธาตุมันก็โหดนะผมมีธาตุไฟธาตุดูดเลือดนะสีม่วงๆแล้วก็ธาตุความมืดนะโอ้โหดูตอนโตดิหางโคตรๆเขี้ยวๆนะ เท่จัด ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้